ครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ของ Handuro นะครับ เป็นหอยโข่งเพลาลอยนะครับเพลาลอย ตัวที่เอามานี้เป็นตัว 300 วัตต์นะครับ จริงๆมันมี 300 มี 600 750 1,100 วัตต์นะครับ แต่ว่าวันนี้แนะนำที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาลงหน้างานวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่สเปคให้ดูอีกทีหนึ่งพร้อมๆกัน ตัวปั๊มนะครับ เป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอย มีหูหิ้วนะครับ แบบพกพานะครับ ตัวนี้สเปคตัวนี้ 300 วัตต์เนี่ยเป็นท่อ 1.5 นิ้วนะครับ เข้า 1.5 ออก 1.5 นะครับ มีที่กรอกน้ำให้ด้วยนะครับทำมาให้สะดวกสบายเลยนะครับกำลัง 300 วัตต์นะครับ โวลต์ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ H max อยู่ที่ 8 เมตรนะครับ อัตราน้ำอยู่ที่ 9 คิวต่อชั่วโมงนะครับ 9 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะ นี่ครับ ตัวแท่น ระบายความร้อนด้วยลมนะครับ มีพัดลมด้านหลัง control ก็เป็น brushless นะครับ brushless MC4 นะครับ หน้าจอก็แสดงค่าเหมือนปั๊ม Handuro ทั่วไปนะครับ ครบ ตัวนี้ประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวทีมงานเอาลงหน้างานวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปตามดูที่หน้างานที่ตระการพืชผลนะครับ ว่าน้ำจะเป็นยังไงนะครับ ใช้กับแผงโพลี360 วัตต์ 1 แผงนะครับ เราจะ test ที่1แผง 360 วัตต์วันนี้นะครับ ดูน้ำจะได้เต็มท่อไหมก็เดี๋ยวติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ที่ตระการพืชผลนะครับ เราเอาลงมาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ดูดจากห้วยนะครับนี่ ท่อที่เห็นตอนนี้คือ 1.5 นะครับ น้ำก็ เต็มลำเลยนะครับ 1.5 เต็มลำนี่ตัวปั๊มเราอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น control MC4 เสียบปุ๊บเปิดเบรกเกอร์ใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้ติดตั้งง่ายมาก นี่ดูจากห้วยนะครับ ตัวแผ่นอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ แผ่น 360 วัตต์ 1 แผงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ รุ่น 1 แผง แล้วก็ดูดน้ำห้วยดูดหนองคลองบึงนะครับนี่แผ่นโพลีของเรา 360 วัตต์ half cut cell นะครับ คุณตาถูกใจมากนะครับ ไม่ต้องติดเครื่องยนต์อีกแล้วนะครับ อันนี้เรา ทดสอบจริงนะครับ 1.5 นิ้วก็เต็มสเปคนะครับ น้ำก็ออกเต็มท่อเลย
แล้วแม่นบ่
แล้วก็เก็บรายละเอียดส่งงานนะครับ เบอร์ติดต่อ 0850150915 นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ